อยากให้น้องมีนรีวิวร้านเครื่องประดับค่ะ สวยทุกชิ้นเลยค่ะ เรื่องเครื่องประดับของมีนเนี่ยคนทักเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีจังหวะได้มาแชร์ให้ฟังสักทีเนาะวันนี้ว่างก็เลยมานั่งพูดกันเรื่องเครื่องประดับที่มีนชอบใส่กันบ้างดีกว่านะคะ หลักๆแล้วของมีนก็จะมีข้อมือ เนาะแล้วก็มีแหวน มีสร้อย มีจิวจมูกนะคะ แล้วก็มีตุ้มหูบ้างนิดหน่อย อันแรกเลยแล้วกันค่ะ อันแรกก็จะเป็นข้อมือนะคะ เยอะมาก <laughs> จากหลายที่หลายถิ่นมากๆจะแนะนำที่เป็นแบรนด์เดียวกันทั้งหมดก่อนเนาะ อันนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกวัสดุว่าอะไร ค่ะ อันกลางนะ อันกลาง แล้วก็แหวน เหมือนนักรีวิวปะ แล้วก็แหวนอันนี้ อันนี้มินชอบมาก แหวนอันนี้มินชอบสุดๆเลย เพราะว่ามันแบบ มันเป็นมีนสุดๆเลยอะ มีดอกไม้แล้วก็มีหินหลายๆแบบหลายๆสี แล้วก็มีโลโก้นะคะ ทั้งหมดนี้จากกุชชี่นะคะ ถัดมามีนเพิ่งได้วันนี้เลย ก็คืออันนี้ โคตรน่ารักดูสิ แล้วก็อันนี้เป็นแบบถัก แล้วก็ข้อเท้าเป็นแบบ อันนี้น่าจะเป็นมุกค่ะ เป็นมุกมาแบบ ทำให้เป็นรูปทรงดาว แล้วก็ ไหจัวหัวใจ ทั้งหมดนี้นะคะ จากสนามบินสมุยเพิ่งกลับจากสมุยมานะคะ วันนี้แล้วก็ไปเดินเล่นสนามบินเขา แล้วเพิ่งรู้ว่าสนามบินสมุยแบบ โคตรจะเป็นมีนสุดๆ มีแต่ของแบบอะไรแบบนี้ขายอะไรเงี้ย เยอะแยะมากเลย มีเสียเงินกับสนามบินสมุยเยอะมาก ซึ่งถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้ก็คงจะแบบเสียหายหลายแสนอยู่เหมือนกัน ถ้าใครได้ไปเที่ยวสมุยแนะนำก่อนที่จะบินกลับ เผื่อเวลาไปเดินเล่นที่สนามบินสักประมาณ2ชั่วโมงของเยอะมาก โอเค ถัดมาคือหินต่างๆนะคะ นี่ข้อมือนี้มัวหน้า แล้วก็สร้อยหิน อันนี้นะคะ ไม่รวมจี้จี้เป็นส่วนตัว อันนี้จากร้านมินเอง <laughs> ที่ เคยขาย แต่ว่าตอนนี้ไม่มี ไม่ใช่ไม่มีหินนะ ไม่มีเวลาขาย แล้วก็ที่คนถามเข้ามาเยอะมาก จิวจมูก จิวจมูกวันนี้ เดี๋ยวจะถอดให้ดู ซึ่งที่มินใช้อยู่เนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ห่วงกลมๆเลยซะทีเดียวนะ มันเป็นแบบ ครึ่งวงกลม แล้วก็มีก้านแบบงอเป็นอย่างนี้ เห็นปะมันเป็นลายดอกไม้ ใส่ง่ายถอดง่าย เสร็จ นั่นแหละค่ะ จิวจมูกเนี่ย เดี๋ยวจะใบ้ให้ มันเป็นร้านที่มีสีเป็นสีเขียวมิ้นท์ หรือเขียวอะไรสักอย่าง สีประมาณเขียวๆอ่ะ หาได้ที่เซ็นทรัลหลายๆสาขา ขออนุญาตยังไม่บอกชื่อร้านนะคะ ถึงแม้ว่าคนจะถามมาเยอะมากเหลือเกิน เพราะว่าสปอนเซอร์เขายังไม่เข้านะคะ ประมาณนี้เครื่องประดับต่างๆที่มินชอบใส่จบ ไม่รู้เขาต้องพูดจบกันยังไง คืออันนี้ก็คือจบแล้ว